น้องเสือครับ น้องเสือตัวงามๆ เลยครับ น้องเสือมีแต่ตัวงามๆ เลยครับผม โอ้โห สวยงามมากครับ สวยงามมากเลย เอาละครับผม มาดูกันครับ จะหมานไหมฮะ รอบละสามสี่ตัวนะ ผู้อะไร ผู้แก่สวิงก็รู้สึกว่าสิเมาค้างเขาปะ อย่างนี้
มันยังไม่ได้นอน
เอากุ้งไปก่อยนำเลยเด้อเฮ้ย กุ้งก่อยนำเลยเด้อ ครับ มาสอนปลาเสือครับ
บ่มีกุ้งเหรอ
มันบ่ทันได้เนาะ ปลาเสือได้หนึ่งตัว
สองตัว นี่ปลาเป้าตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้มีกระพุ
ปลาเป้ายังเฮ้ย ขนแล้วยังอะ
ปลาธรรมดา
ธรรมดา กุ้งบ่หลายปานใด มาเนาะ มาใส่นำกัน
เอาไปเป็นเหยื่อปลาเสือ
ไปก่อย
กุ้งนี่ตัวใหญ่
นี่กุ้งสอนปลาเสือนะครับพี่น้อง
ถือปลาสะโด
เลี้ยง
โอ้ มันคือหันแท้
เอามาใส่นี่ มาเทใส่นี่หรอ เทลงเอา บ่ต้องไปเทถิ่ม เอาเลย เออ มาเบิ่งดีกว่า นี่พี่น้อง สอนไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ปลาเสือครับ
ลูกเขียบ
เดี๋ยวมาดูรอบนี้ครับ เป็นยังไงครับ จะหมานไหมรอบนี้
มันๆ นะ มีวะ
สอง สอง
สอง มา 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 อย่าเอาไปลึก เอาไปลึกทำไมวะ
กุ้ง กุ้ง
ครับ ครับ
งาม
กุ้งหลายเว้ย งามพร้อมเลยตัวนี้ ตัวนี้งามงามงาม ใส่ไว้โซ่
นี่แพงอยู่ได้
โอ้ ตัวนี้สวย สวย สวย สวย
ลายสวยเลยครับ
สวย สวย กุ้งก็เอานะครับ
เอา
นี่เฮ้ย นี่ ปลาเสือนะ ลงตู้ไป กุ้งแล้วก็เอานะครับ
มันบ่ฮ้อนแดดบ่วะ
บ่ฮ้อนดอก น้ำเขาเปลี่ยนได้เลย นี่ไหม
เปลี่ยนเอาน้ำ
เอากุ้งฝอยนะฮะ เอาน้ำออกเอา กุ้งฝอยไปก่อยครับ เดี๋ยวให้เมียพรานแดงเพิ่นป่นให้กิน ตำป่น หมานครับ หมาน ถือว่าหมานนะครับพี่น้อง รอบละสองโตก็โอเคอยู่นะ ปลาเสือเฮา คือกุ้งฝอย สอนไปเรื่อยครับผม สอนไปเรื่อย สอนไปเรื่อย
สามหรือสอง
ที่พรานกุ้งครับ เพิ่นมาแต่พุ่นเนี่ย
มาแต่อัน
อัตตปือ มาสอนครับพี่น้อง คันเมื่อยก็เปลี่ยนกันครับ เฮามาสี่คนครับพี่น้อง
ผู้เบาเนี่ย
ลูกต่อไป ลูกต่อไปครับ ลูกต่อไป ตอนนี้เบิ้ง หมานทุกรอบครับ หมานทุกรอบ รอบละสองโต สามโตก็เก็บสะสมไปเรื่อยนะครับพี่น้อง
ดัน ดัน เอา ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ถุงยางหมด
บ่มีเครื่องให้
เพราะว่าถ้าเราได้กุ้งอะไรยังไปนำนะครับปลาเสือก็เป็นเทือละเลาะเทือละตัวสองตัวนะครับ รอบละตัวสองตัวก็ถือว่าสะสมไปครับ เก็บไป เอาแล้วเนาะ
เอาเนาะ
ไปก่อย
เอาครับขอตัวครับ
ขอโทษที่ถามมา
ปลาปลากระเป้าก็มีนะครับ แต่ปลากระเป้าเป็นปลากระเป้าธรรมดานะครับ ที่เราไม่ได้เลี้ยงครับ กุ้งฝอยไปก้อยครับ
ไฟจะตี้อยู่คนว่ามันเมียคู่
เออมันกับตัวใหญ่นะ กุ้งก็เก็บนี่ก็เก็บนะครับ โอเคนะครับ มันหมานมันหมานนะครับ สู้ต่อไปครับ นี่นะ เห็นไหมเห็นปลาเสือไหม เห็นปลาเสือเห็นกุ้งไหมครับโอเคครับ ทุกคนสวัสดีครับผมมานี่ พี่เสือจิ๋วแต่แจ๋วครับ สวยๆเลยครับวันนี้เนาะ ไปช้อนกันมา ไปช้อนกันมาได้ประมาณ เยอะเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือรอบเช้าครับ ขอบคุณมากนะครับปลาเสือจิ๋วครับ ปลาสวยงามขอบคุณครับ